แฮะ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 
โอ้ย
เฮ้ หมา อินมันอันนี้ไปบ่นี่สันไปบ่
เออสันนกก็ได้ใส่ทรงขาขาดิ มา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  มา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  มาจ้ามามามา เอา ไหน
เป็นไงครับ ใครอยากกินกล้วยทำยังไง อยากกินกล้วยอะโชว์หนึ่งสองสาม ฮึบ เอาฮึบวะฮึบกับแม่วะโอ้ เก่ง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  เอากล้วยไปครับ รางวัลคนเก่ง อุ้ยหลุดมือ <laughs> หลุดปากไปเลย ใครชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์นะคะกดแชร์นะคะ กดติดตามช่องแม่จันทิพย์แม่จ่อยไว้ด้วยแล้วกันนะคะฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นะคะ เป็นกำลังใจนะคะ กดกระดิ่งกด subscribe ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่จันทิพย์แม่จ่อยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะจะพาลูกชายไป กินน้ำไปกินน้ำกันลูกไปกินน้ำกันเลยเลย ไก่ผสมครัว แดดกำลังอุ่นๆค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ เอาลูกหลีกทางรถหลีกทางรถลูก นี่ ขาวเลย <laughs> คุณพ่อบอกแล้วคุณพ่อบอกว่าเหนื่อยแล้วกับการขายอ้อย เพราะว่าแต่ก่อน พา อ่าเคยไปไปกับเอาช้างคนอื่นไป ขายอ้อยเนาะแต่ก่อนคุณพ่อ อันนี้ก็เพื่อนๆเขากำลังจะไป แล้วเขาก็จะไปหา ขายอ้อย หาค่ากับข้าวก่อนค่ะว่า ขอโทษด้วยนะคะ ลมแรงมาก อ้ายนั่งเก็บได้เงิน เจ็ดบาท
สี่เจ็ด
<laughs>
หกแปดเจ็ด สามสี่สามแปด
อ๋อ <laughs>
แมนบอก
จักผู้ใดพาว่า
ไปติดทีมนะ
อาลาพ่อพ่อ น้องนี้น้อยจีอันนี้ได้นะ
มา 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 มาไป โอ้ย
อย่าเล่นสายยาง ลูกชายเราขี้ดื้อมากเลยค่ะ
เอาเจ้าตัว มาตัวมา
ถอยลูกสิไปสาย
มาไป มาไป มาต่อมา มา มา ไปห้อง
อย่า
แหม
น้อย ความพยายามนี่หลายคักเด้
เอา เอาไป เอาดิ
สาวลูก โอ้ยุกยิกยุกยิกอยู่ลูกชาย โอ้ยน้อยน้อยน้อย นี่ค่ะจะมาจับสายยาง แฮะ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  อาบข้าวเดียวอีหลาอาบข้าวเดียวลูก โอ้อันนี้เบิดละอันทูบปูนขาวเบิดแล้ว จากสีดำกลายเป็นสีขาวหมดค่ะ ไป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  ไปเด้อไปเด้อ
มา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 
อย่าพาลูก ตั้งแต่เช้ามายังไม่ได้อาบอาบสักหน่อย
ดีเลย
ถึก
มาเป็นมา
ถึกน้ำขี่ดีดี
มา เฮ้ยมา
เก็บออกให้แน่นะ อาบน้ำแล้วนะคะครับ ตัวดำเมี่ยมเลยครับ ดักน้อยๆดักน้อยๆ จุกกิ๊กจุกกิ๊ก ก็ตอนกลางคืนตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถ ขยะก็เลยจะเยอะหน่อย ไปลูกไป
โยแล้วโยแล้ว มามา ไปดูว่าไปหมดโย เฮ้ยเฮ้ยตายตัวไหมเอ้ย ไอ้คนเจียวนะไอ้บ้าเลยละก่อย
เป็นไงลูกหนาวไหมครับ หนาวไหมครับ หนาวไหม <laughs> พ่อกับลูก ทำอะไรกันไม่ได้ที
มาโอ้ย
เฮ้
อะไร
หมา อินมันอันนี้ไปบ่นี่สันไปบ่
เออสันนกก็ได้ใส่ทรงขาขาเดียว
อ๋อ
มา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  มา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  มาจ้ามามามา เอา ไป
เป็นไงครับ ใครอยากกินกล้วยทำยังไง อยากกินกล้วยอะโชว์หนึ่งสองสามฮึบ เอาฮึบอะฮึบกับแม่บะโอ้ เก่ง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  เอากล้วยไปครับ รางวัลคนเก่ง อุ้ยรุดมือ <laughs> รุดปากไปเลย ใครชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์นะคะกดแชร์นะคะ กดติดตามช่องแม่จันทิพย์แม่จ่อยไว้ด้วยแล้วกันนะคะฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นะคะ เป็นกำลังใจนะคะ กดกระดิ่งกด subscribe ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ